ตอนนี้เราก็มาถึงที่unit ที่ เจ็ด กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า passage นี้เกี่ยวกับอะไรบ้าง Noot was playing in the garden. She saw a little bird lying on the ground. It could not fly. She took the bird home and put it in a box. Every day she fed it with some worms. When the bird became stronger, she let it go. เดี๋ยวเรามาดูกันทีละบรรทัดนะคะว่าแปลว่าอะไรบ้าง บรรทัดแรกนะคะเขาบอกว่า Noot was playing in the garden. She saw a little bird lying on the ground. ก็คือ Noot นะคะ เล่นอยู่ในสวนค่ะ แล้วเธอก็เห็น a little bird นะคะ ก็แปลว่านกน้อยนะคะกำลัง lying on the ground นะคะ ก็คือมันกำลังนอนอยู่บนพื้น It could not fly. It ในที่นี้นะคะ อ้างอิงมาจากนกน้อยนั่นเองค่ะ คือ it could not fly ก็คือนกน้อยตัวนั้นนะคะ ที่นอนอยู่บนพื้นเนี่ยมันบินไม่ได้ She took the bird home and put it in a box. She นะคะก็คือ Noot นั่นเองค่ะ Took the bird home and put it in a box ก็คือเธอนะคะนำนกน้อยตัวนั้นนะคะ กลับบ้านไปด้วยแล้วก็ใส่ไว้ในกล่องค่ะ ต่อมา every day she fed it with some worms ก็คือในทุกๆวันนะคะ every day นะคะ She fed it ก็คือเธอให้อาหารนกด้วย some worms ก็คือหนอนนั่นเองค่ะ And when the bird became stronger, she let it go. ก็คือเมื่อนกน้อยนะคะได้แข็งแรงขึ้นนะคะ เธอก็เลยปล่อยมันไป ในที่นี้นะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเขาใช้เป็น past tense นะคะ ก็คือดูเห็นได้คำว่า was นะคะ ซึ่ง was ก็คือ verb ช่องที่ สอง ของคำว่า is นั่นเองค่ะ ต่อมามีเห็นมีใครเห็นคำศัพท์ไหนที่เป็น verb ช่องสองอีกไหมคะ อ่ะ อย่างเช่นคำนี้ คำว่า saw saw ก็คือ verb ช่องที่ สอง ของคำว่า see ซึ่งแปลว่ามองเห็นค่ะ โอเค ต่อมาคำว่า took อ่ะคำว่า took ก็เป็น verb ในช่องอดีตเหมือนกัน แปลมาจากคำว่า take นะคะ ซึ่งแปลว่า หยิบไป อ่ะ ต่อมาคำว่า became ก็คือ verb ช่องที่ สอง ซึ่งผันมาจากคำว่า become นะคะ อ่ะ เมื่อเราเห็นแล้วนะคะ เรารู้ได้เลยว่าเหตุการณ์ในที่นี้คือมันเกิดขึ้นไปแล้ว เพราะว่าเขาใช้ในเป็นโครงสร้างของ verb ช่องที่ สอง ค่ะ ซึ่ง verb ช่องที่ สอง ส่วนใหญ่นะคะ จะใช้ในประโยครูปอดีตค่ะ อ่ะ เรารู้มาแล้วเรารู้แล้วว่า passage แต่ละอันนะคะ มันแปลว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูคำถามกันดีกว่าค่ะ ข้อแรกนะคะเขาถามว่า What is the girl look like? Look like ในที่นี้คือเธอเป็นคนที่มีลักษณะอย่างไรนะคะ ข้อ หนึ่ง ข้อ A kind ใจดี B sad นะคะ เศร้า C naughty นะคะ แปลว่าซน หรือว่า strong แปลว่าแข็งแรงอ่ะข้อ A คือใจดี kind ข้อ B คือ sad ก็คือเศร้า ข้อ C naughty คือซน ส่วนข้อ D คือแข็งแรงอ่ะถ้าเราดูจากบริบทโดยรวมนะคะทำให้เห็นว่านุชเป็นคนที่ช่วยเหลือสัตว์นะคะ ชอบให้ความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ตอบข้อ A ค่ะ ก็คือ kind คือเธอเป็นคนที่ใจดี ส่วนข้อที่ สอง มาดูข้อ สอง กันค่ะ เขาถามว่า what does what does the story want to tell us? ก็คือ story ในเรื่องนี้เนี่ย ต้องการจะบอกอะไรกับพวกเรา เดี๋ยวมาดูข้อ A กันค่ะ ข้อ A เขาบอกว่า a bird is a lovely animal ก็คือนกเนี่ย เป็นสัตว์ที่น่ารัก หรือข้อ B be nice to animals ก็คือทำตัวดีกับสัตว์ทั้งหลายนะคะ หรือข้อ C worms are good for birds คือหนอนเนี่ย เป็นอาหารที่ดีสำหรับนกนะคะ หรือว่าข้อ D do not play in the garden คืออย่าไปเล่นในสวน ถ้าอิงจาก passage เมื่อกี้คำตอบจริงๆก็คือข้อ B นั่นเองค่ะ ก็คือ be nice to animals ก็คือทำตัวใจดีกับสัตว์นะคะ ต่อมาข้อ สามเขาถามว่า which sentence is not correct? อ่ะอย่าอย่าโดนหลอกนะ not correct แปลว่าไม่ถูกต้องนะคะ ในข้อ สามเขาถามว่าประโยคใดในข้อนี้ไม่ถูกต้อง ข้อ A the bird could finally fly ก็คือในท้ายที่สุดแล้ว นกตัวนี้ก็สามารถบินได้ หรือข้อ B the bird was hurt อ่ะมีคำว่า was มา ก็คือนกตัวนี้เนี่ยมันบาดเจ็บ หรือข้อ C Nut fed the bird อ่ะมีคำว่า fed มา ข้อ C คือ Nut เนี่ยให้อาหารนก หรือข้อ D Nut was playing with the bird ก็คือ นุชเนี่ยเล่นกับนกตัวนั้นหรือเปล่าอ่ะถ้าเรามาเช็คที่ passage เราดีๆคำตอบก็คือข้อ D นั่นเองค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ D ก็คือ Nut was playing with the bird เธอไม่ได้เล่นนะคะ แต่ว่าเธอเก็บมันมารักษานั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็จบไปแล้วนะคะกับหน่วยที่ เจ็ด นะคะ ก็คือเราจะเห็นได้ว่า เหตุการณ์นี้นะคะเป็นรูปในอดีตอย่างเห็นได้ชัดเลย เดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกรอบดีกว่านะคะว่าทำไมแต่ละข้อถึงตอบข้อนี้นะคะ เรามาดูข้อหนึ่งก่อนนะคะ เมื่อกี้เราก็เฉลยไปแล้วก็คือข้อ A แปลว่า kind นะคะทำไมถึงตอบว่านุชเป็นคนใจดีนะคะ เราสามารถมาดูได้จากตรงนี้ค่ะ หลังจากคำว่า she นะคะ she saw a little bird lying on the ground. It could not fly. She took the bird ตรงนี้ค่ะ She took the bird home and put it in a box. จากประโยคคำจากประโยคคำว่า she took the bird home นะคะ ก็คือเธอได้นำนกน้อยตัวนั้นกลับบ้านไป ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความใจดีของเธอนะคะ ข้อ หนึ่ง จึงตอบข้อ A นะคะ เพราะว่า สาม ข้อที่เหลือเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับ passage เนื้อเรื่องของเราเลยอ่ะแล้วก็อีกประโยคนึงด้วยที่ทำให้เห็นว่าเธอเป็นคนที่ใจดีนะคะ ก็คือ every day ก็คือในทุกๆวัน she fed it it ในที่นี้นะคะก็คืออิงจากอิงเป็นตัวของนกน้อย ก็คือเธอให้อาหารนกน้อยด้วย some worms worm ก็คือหนอน เธอก็ดูแลนกตัวนั้นจนมันสามารถกลับมาบินได้อีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะดูข้อ สอง ที่เราตอบไปเมื่อกี้ก็คือข้อ B คือ be nice to animals จงทำตัวดีกับสัตว์นะคะ ข้อนี้ก็คือเหมือนเป็นสอนให้เรานะคะ หัดใจดีกับสัตว์ ทำไมถึงไม่ตอบข้อ A เพราะว่าข้อ A มันเป็นการบอกว่านกเป็นสัตว์ที่น่ารัก มันไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่ต้องการบอกเรา ส่วนข้อ C เขาบอกว่า worms are good for birds อันนี้คือบอกเฉยๆ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะคะ ส่วนข้อ D do not play in the garden ก็คือห้ามเล่นในสวน เราก็มาดู passage สิ มีตรงไหนไหมคะที่บอกว่าห้ามเล่นในสวน ไม่มี เขามีแต่บอกว่า Nut was playing in the garden นะคะ แสดงว่าไม่เกี่ยวกับนี้ ไม่เกี่ยวกับข้อ สอง นะคะ ส่วนข้อ สาม which sentence is not correct เหมือนที่เราบอกไปกันเมื่อกี้นะคะ ก็คือ not correct ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อ A ทำไมข้อ A ถึงไม่ถูกต้อง เขาบอกว่า the bird could finally fly เป็นเรื่องจริงไหมคะอ่ะเรามาเช็คที่ passage ใช่ไหม สุดท้ายแล้วนกก็สามารถบินได้ อ่ะ ตรงตัวนี้ค่ะ when the bird became stronger she let it go คำว่า became stronger ก็คือนกนะคะ ได้หายจากจากอาการเจ็บป่วยนะคะ จนมันกลับมาบินได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแสดงว่าข้อ A ถูกต้องนะคะ แต่ข้อ สาม เขาหาข้อที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อ A ตัดไป ส่วนข้อ B ทำไมถึงไม่ตอบข้อ B เขาบอกว่า the bird was hurt อ่ะ was มาอีกแล้ว เป็น verb ช่องที่สอง the bird was hurt คือนกตัวนี้เนี่ย มันเจ็บ ใช่ไหม จริงไหม อ่ะ ตรงประโยคนี้ก็คือ The bird เห็นไหมคะ She saw a little bird lying on the ground. It could not fly. คือมันบินไม่ได้แสดงว่ามันต้อง เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมันเจ็บตรงปีกของมันนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อ B ตัดทิ้งไปค่ะ ต่อมาข้อ C นะคะ เขาบอกว่า Nut fed the bird อ่ะใหม่แล้ว fed ก็คือ ช่องที่สองของคำว่า feed ก็คือการให้อาหารอ่ะ feed แปลว่าให้อาหาร ถูกไหมข้อนี้มีใน passage ไหมคะ มีไหมเอ่ยตรงไหน อ่ะ ตรงบรรทัดที่ สาม ตรงนี้เลยตรงคำว่า every day she fed it เห็นไหมคะ She fed it with some worms ก็คือเธอให้อาหารนกด้วยหนอน เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็ตัดไปเหมือนกัน จนเหลือข้อ D ข้อสุดท้าย Nut was playing with the bird ก็คือนุชเล่นกับนกจริงหรือเปล่า จริงไหมคะ ใน passage มีบอกไหม ไม่มี เขาบอกแค่ว่า นุชนะคะ took the bird home and put it in a box and fed it คือเธอแค่เอานกใส่กล่องกลับบ้าน แล้วก็ให้อาหารมันแต่ไม่ได้เล่นกับมัน เพราะฉะนั้นข้อ สาม จึงตอบข้อ D นะคะ เพราะเขาหาอันที่ not correct ก็คือไม่ถูกกับ passage นี้นะคะ ก็เลยตอบข้อ D นั่นเองค่ะอ่ะ โดยภาพรวมนะคะ นอกจากเราจะได้คำศัพท์ใหม่ๆแล้วเนี่ย เรายังได้รู้โครงสร้างของประโยคในอดีตเพิ่มด้วยนะคะอ่ะเผื่อใครไม่รู้นะคะ เผื่อใครไม่เห็นภาพก็คือ subject บวก verb ช่องที่ สอง ถ้าอิงมาจาก passage นี้นะคะ ก็จะมีอย่างเช่นคำว่าอ่ะ Nut เห็นไหมคะ Nut was จุดจุดหรือ she saw จุดจุดจุดหรือว่า she fed จุดจุดจุดในที่นี้จะเห็นได้ว่า ประธานทุกตัวนะคะจะใช้ verb ช่องที่ สอง หมดเลย มันก็เลยเป็นรูปแบบของในอดีตนั่นเองค่ะ